โหผักมาเต็มถาด น้ำยากะทิหมูนะคะ มีน้ำยากะทิไก่ แล้วก็มีพวกน้ำยาป่านะคะ วันนี้น้ำยา น้ำยากะทิหมูจ้ะ หอมกะทิ ใส่ปลาร้าหลานย่าด้วย โอ้โห แซ่บนัว รสชาติดีดีใช่แทนน้ำปลาเด้อพี่น้อง ผักก็จะมีสาระแหน่ค่ะ สาระแหน่ฝรั่งดูยอดใหญ่มาก แรดิซ่า กวางตุ้งของเต้จ้ะ แล้วก็ผักชี มาแซ่บๆ โอ้โห คนกินผักเก่งเนาะค่ะเนาะ สะใจ ควันหุยหุยอร่อย หอมกลิ่นกระชาย ใส่กระชายหลายๆ พวกน้ำยาต่างๆสะใจ สีมันจะดูซีดๆนะคะ แต่ว่ามันก็เผ็ดนะพี่น้อง พริกแกงโคราชจ้ะแซ่บเวอร์วังร้อน เพิ่งจะลงกระทะ เพิ่งจะลงจากกระทะ หวานกรอบลูกแรดิชค่ะหัวมัน แต่ใบมันจะเฟื่อนๆนะ แล้วแต่คนชอบนะคะ กินใบมันอะ ขนมจีนนี่มันต้องกับสะระแหน่เลยค่ะ เข้ากันครึบ เข้ากันครึบภาษาโคราชก็คือเข้ากันมากๆ แซ่บเวอร์ นัว ปลาร้าหลานย่า ใครไม่ลองก็ลองนะคะ ช่วงนี้ขายดีดีลูกค้าประจำมาเอาไปทีละเป็นโหลสองโหลเลยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกไม่แน่ใจสั่งไปลองก่อนค่ะขวดเดียว ขวดเดียวสี่สิบห้าบาท ต่อไปก็มาเอาเป็นโหลเลยทีนี้โหลหนึ่งก็สามร้อยเก้าสิบเก้าคุ้มมากมากถูกลงเยอะเลย แซ่บ น้ำยากะทิเนี่ย จะออกรสชาติมันๆนะคะ กลมกล่อมจ้ะพี่น้อง แล้วก็หอม อร่อย